สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้ก็ยังคงมีเมนูมิลค์เชคแบบง่ายมากๆมาฝากกันอีกครั้งนะคะ นั่นก็คือเมนูแอปเปิ้ลคาราเมลมิลค์เชคนะคะสำหรับเมนูนี้ก็จะมีออกเปรี้ยวๆหวานๆของแอปเปิ้ลเขียวนะคะ แล้วก็ยังมีคาราเมลหอมๆด้วย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำแอปเปิ้ลคาราเมลมิลค์เชคกันเลยค่ะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะแอปเปิ้ลเขียวค่ะ ไอศครีมวานิลา นมสดรสจืด แอปเปิ้ลไซเดอร์ ผงซินนามอน น้ำเชื่อมคาราเมล และน้ำผึ้งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำเมนูแอปเปิ้ลคาราเมลมิลค์เชคกันนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ เตรียมเครื่องปั่นมานะคะ แล้วเราก็จะใส่ทุกอย่างลงไปในเครื่องปั่นเลย เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ ไอศครีม ใช้เป็นไอศครีมวานิลานะคะ แอปเปิลค่ะ เป็นแอปเปิลเขียวนะคะ จะได้ออกเปรี้ยวๆหน่อย น้ำแอปเปิลไซเดอร์ค่ะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มีอยู่ นมรสจืด แล้วก็ผงซินนามอนนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นน้ำเชื่อมคาราเมลค่ะ จะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็น้ำผึ้งนิดหน่อยค่ะ ให้มันหอมๆ แล้วทีนี้เราก็เปิดเครื่องปั่นได้เลยค่ะให้แอปเปิลมันเป็นละเอียดนะคะ แต่ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ เวลาทานนั้นจะได้มีแบบเนื้อเนื้อเคี้ยวด้วย โอเค เดี๋ยวแนนขอไปจัดใส่แก้วนะคะ แล้วเรามาจัดเสิร์ฟกัน ค่ะ ตอนนี้แอปเปิลคาราเมลของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็แค่มาตกแต่งนะคะ ด้วยวิปปิ้งครีมค่ะ อันนี้จะเป็นด้วยวิปปิ้งครีมหรือว่าจะเอาไอติมวานิลาโปะด้านบนก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แล้วก็ราดด้วยคาราเมลประมาณนี้นะคะ โรยผงซินนามอนนิดนึง วางด้วยแอปเปิลค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะน่าทานแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ที่ foodtravel.tv ค่ะ สำหรับวันนี้นันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ